สองทุ่มครึ่งนะครับ Gulf of Guinea US King Mountain
I know that scene in Nigeria was tough,
ผมรู้ ว่าที่ ไนจีเรียมันลำบาก
but don't let it get in your head.
แต่อย่าให้ มันเข้าหัวนายสิ
Those people were in trouble long before we got there.
คนพวกนั้นมีปัญหาก่อนที่เราจะไป ถึงสิ
Hey, there's a line here.
เอ้ยแถวนี้มีแถวนะ เว้ย
Guess the army's not real big on manners, huh?
กองทัพแม่ง ไม่รู้จักมารยาทเว้ย
Maybe you want to teach me some, kid.
เอ้ย ให้สอนหน่อยไหมถ้างั้นน่ะเอ้ยเอ้ย
Whoa, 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 whoa. Excuse us. We're a little off this morning.
ขอโทษที
We haven't slept in 72 hours.
เช้านี้เราหลับน้อยไปนิดนึงไม่ได้หลับมาตั้ง
Just got back from a village full of dead kids.
3 วันเต็มๆแล้วเราเพิ่งกลับมาจากหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยศพเด็กเนี่ย
Our mistake.
Hey, yeah, you guys go ahead.
เราผิด เอง งั้นพวกนายไปก่อนเลย
Come on.
มาเถอะนะ
Fucker.
พวกเวร
Don't sweat him. Stay calm.
เฮ้ยจะไปสนใจมันนะนิ่งไว้
I'll save you a seat, jarhead.
อุตส่าห์ยกนิ้วกลางให้นะเนี่ย <laughs> เล่นงี้เลย
Officer Sykes is on his way to Ramstein Air Base.
เจ้าหน้าที่ไซต์กำลังเดินทางไปแรมสตีนแอร์เบส
After they check him out, he'll be going home, thanks to you.
หลังจากที่เช็ค สุขภาพเขาแล้วเขาจะได้กลับบ้าน
In return, he gave us some critical intel.
ขอบใจนาย
The pieces are coming together, gentlemen.
และเขาตอบแทนเราด้วย ข้อมูลสำคัญ ชิ้นส่วนนั่นกำลังปฏิดต่อกัน
All three supply chains lead us back to the same source, a gunrunner out of Pakistan with an international client list.
แล้ว 3 supply chain นำพาเราไปยังต้นตอเดียวกัน มือปืน จากปากีสถานพร้อมกับราย
We're going to Peshawar, a convenient hub for illicit trade to and from Southeast Asia, the Middle East, and Africa.
ชื่อลูกค้าต่าง ประชาติ เดี๋ยว เรากำลังจะไป บุกที่นั่นนะครับ เป็นที่การค้าขาย อาวุธผิดกฎหมายนะครับตั้งแต่
This isn't a small-time operation.
Southeast Asia Middle East อะไรเงี้ย
Whoever he is, the guy is running serious hardware, mil-spec technology,
ไม่ว่า ไอ้หมอนี่เป็นใคร บอกเลยว่ามันมีเทคโนโลยีระดับ สูง
maybe even radioactive material.
มีของที่เป้งๆทั้งนั้น อาจจะ รวมถึงอุปกรณ์รังสีด้วยเราต้องเล่นมัน
We have to cut him off. We're cooperating with Pakistani forces on this one.
ก่อน เราจะได้ รับความร่วมมือจาก กองทัพปากีสถาน
Their operation will cover ours.
งานนี้เขาจะช่วยคุ้มหัวเรา
They keep the local, we get a supplier, everybody wins.
เขาจะกันชาวบ้าน ส่วนเราหาซัพพลายเออร์ให้เขา
Your team will identify, secure, and extract the supplier.
ทีมจะระบุ แล้วก็เคลียร์
Get this guy, and we're a major step closer to the big picture.
พื้นที่พาเอา ตัวเป้าหมายออกมา ถึงหมอนี่เมื่อไหร่ เราก็เข้าใกล้เป้าหมายใหญ่ได้มากขึ้นอีกหนึ่งก้าวนะครับ พูดเร็วมากแปลแทบไม่ทัน แต่ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
When deployed, this drone turns into a low IR signature UAV,
ครับ หาของเล่นใหม่เป็นโดรน มีสัญญาณ
capable of tagging hostiles.
UAV
If there's too much air traffic,
สามารถแท็กศัตรูได้
ground it, and it performs as a UGV.
ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศแบบ
It also packs a sonic pulse weapon in crawler mode.
จราจร ติดขัดพื้นที่มัน ลำบากยังไงเนี่ย
Just don't rely on it too much.
คันนี้ช่วยได้นะครับ แค่อย่าให้มันออกจากระยะเกินไปก็พอ
Flashbangs are basic field gear.
ระเบิดแฟลช มาแล้วนะครับ
Be sure to warn your team before you deploy them.
อย่าลืม ก่อนใช้เตือน
They'll blind anyone in range who's looking at them
ทีมด้วย ใครก็ตามที่ มองมาที่มันจะ
and knock out hearing as well.
ตาบอด อาจจะ ทำให้หูหนวกไปด้วยช่วงหนึ่ง
Just for a few seconds, but that's long enough.
2-3 นาที 2-3 วิแค่นั้น แต่ก็น่าจะเพียงพอแล้ว
You're better off on the rooftops in Peshawar than on the streets.
ตอนนี้เราจะได้ขึ้นไปบนหลังคาในเพชา วอร์นะครับ
I'd recommend a sniper rifle, maybe the MSR with a good optic.
มากกว่าบนท้อง ถนน แนะนำใช้ Sniper Rifle
Match that with a SMG for close quarters, and you should be set.
หรืออาจจะเป็น MSR ที่มี scope ดีๆซะหน่อย มาพร้อมกับ SMG สำหรับการต่อสู้ระยะประชิดถึงระยะกลางนะครับในระหว่างที่เราวิ่ง เขาแนะนำเป็น sniper นะครับ ปืนรองเป็น PDR ครับ ติด Red Dot PDR ก็ไม่เลวนะ 2234 ลองเลยครับ 2234 เหมือนกัน โอเค อุปกรณ์แรกเป็นระเบิดเซ็นเซอร์กับอุปกรณ์ที่ 2 เปลี่ยนจากระเบิดแฟลกลูกมือลูกเกลี้ยงธรรมดาเนี่ยไปเป็นระเบิดแฟลชนะครับ ต้องลอง ป่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ Tiger Dust 4:02
Overlord, Hunter's prepping to infill the target area.
Overlord Hunter เตรียมแทรกซึมเข้าในพื้นที่แล้ว รับทราบ Hunter ขอเตือนนะ ที่นั่นพลเรือนเยอะมาก ก้มหัวให้ต่ำและอย่าส่งเสียงล่ะ
Understood.
เข้าใจแล้ว
Should we pick up the buyer while we're here?
แวะรับคนซื้อก่อนไหม ไม่ต้อง เราจะทิ้งเขาไว้ที่ปากีนิส แบบเป็นๆ เคลียร์คนขายก่อน นั่นคือเป้าหมายหลัก
Extract the seller, don't shoot the buyer. Copy that.
เคลียร์คนขาย อย่ายิงคนซื้อ รับทราบ
Target house is marked. Keep your eyes open. We don't want any surprises.
เป้าหมาย mark แล้ว เปิดตาให้กว้างไว้ เราไม่อยากให้ใครตื่น เวอร์
Looking your way, watch it.
แต่ฟ้าเปิดมาก็เอาเลย เป็นด่านที่ห้าม alert เด็ดขาดนะ ครับ
In tower.
stealth 100% mark ด้วย นั่นสอง
Second target. Got eyes on another one.
ทางซ้าย
Up on that roof there.
สาม
Shifting position.
ฮึบไป โอ้ บรรยากาศ อยู่บนหลังคา
Ready when you are.
กับแดนร้อน
Careful, they're gonna spot you. Visual on word.
จะเจอนายระวังหน่อยสามคนข้างบนครับสองคนข้างล่าง เคลียร์สามบนข้างบนก่อน และ mark หนึ่งสองข้างล่างพร้อมแล้วยิงเลยต่อเลยครับห้าคนรวด
Marked.
เคลียร์เฮ้ยนั่งนั่งนั่งเพื่อน
Activating camo.
ข้างล่างจราจรแน่นมาก มีรถจอดเต็มเลย แต่เราไม่อยากจะให้ข้างล่างตื่นนะครับ ฉะนั้น ระวังหน่อย เคลียร์ไป alert แล้ว fail เลยนะครับ เคลียร์บันไดมีไม่ลง แม่โอเค เคลียร์ เห็นปืนนั่นของใครไม่รู้นะฮะ ศัตรูจริงด้วย
Looks like a grunt.
mark ทะลุกำแพงไปเลย
In front of us.
แค่หนึ่งแล้ว
Moving. On your go.
โอ้ยใจเย็นเพื่อน mark ซะแล้ว หามุมไวดีแฮะ ชอบดีเลยครับ แค่คนเดียวเหรอ พร้อมแล้ว ยังขวาอีกหนึ่ง
Two marked. One hostile, rifleman.
หนึ่ง ศัตรู Rifleman
3 o'clock. There, in that tower.
หามุมอยู่ ตรงนั้นที่หอก็มี
Marking the third.
สามและ สี่
Marking number 4. Four more hostiles.
สักครู่ครับ ผมเก็บคนนั้นเอง
Straight ahead of us.
สี่กับสาม mark รอหน่อย
On you. That's 4.
สวยผม mark สองเอง พร้อมแล้ว
2, both light machine guns.
ยิงเลย
That's a kill.
เร็วไอ้บ้าเฮ้ยมันล้อมเรานะ ผมไม่รู้ว่าเคลียร์ไหม เพราะผมก็พยายามเช็คจากการสแกนเท่านั้นนะครับ
30, move position. We need to get rid of these guards first.
เราต้องกำจัดยามพวกนี้ก่อนเคลียร์พื้นที่ให้เคลียร์จริงๆสับ
Secure the perimeter. Eyes on two more.
ข้างล่างสอง ข้าง ล่างหนึ่ง
Ahead of us.
แค่สองเท่านั้น
2 targets marked.
ข้างหน้าเราอีกสองครับ ซ้ายเคลียร์
Mark target 3. 1, armed with a light machine gun.
โอเคหามุมหามุม
Holding for your shot.
อ๋อฝักมีห้าว่ะ
Ready.
หลังนู่นอีกหนึ่งใจเย็นใจเย็น
There's another one.
เก็บหลังเองคนเดียวใช่ไหม
3 o'clock.
มันนั่งลงไป อย่างแย่ พร้อมแล้ว
Ready to fire.
ยิงเลย
Scratch another one.
เคลียร์
Gotcha.
ไม่เคลียร์มันเห็นศพแย่
Back.
เกือบครับ
I'm reloading. All right, form up for entry.
เมื่อกี้มันเห็นศพแล้วเนี่ย เอาละรวมกลุ่มที่หน้าทางเข้า รวมกลุ่มทางเข้า มาแล้ว
I count 4.
นับสี่นะฉันนับได้สี่สิ พอดีกับเราเลยครับ
Ready. We'll move with you.
พร้อมนะเราไปพร้อมคุณ รออีกคนครับ
We're going in fast.
เราจะเข้าไปอย่าง เร็ว
Hit your targets and drop them.
แวะหยิบเป้าหมายแล้วเป่า ให้หมด
Get a drone in there.
เตรียมโดรนเข้าไป
Deploying drone.
ปล่อยโดรนแล้ว โดรนงั้นหรือ อาจจะต้องใช้ทางอื่นครับ ทางนี้เป็นต้น นับได้4งั้นเหรอ
Switch to crawler and locate the target. I want to know exactly what we're walking into.
ใช้ระบบการ คลาน จะได้รู้ว่าเรากำลังจะเดินไปเจอกับอะไรนะครับระบบคลานหรือว่าระบบลงจอดนะครับ กลายเป็นโดรนที่ใช้ล้อแทนนะโคตรเท่ นี่ เราก็
Got eyes on three. Well, that's the buyer.
เจออีก 2นั่นผู้ซื้อ นี่นะ
No sign of the seller, though.
ไม่เจอสัญญาณของผู้ ขายเลย
Looks like they're still waiting around.
เหมือนพวกมันยังรอเราอยู่
I should have been here by now.
เขาน่าจะอยู่ได้แล้วนะ
Spooked?
เขาตื่นได้ไงวะ
I don't know. Let's go ask.
ไม่รู้ว่ะ ไปถามกันดีกว่า
Arm the crawler, set up the breach.
เล็งที่ crawler
Visual on two more.
เตรียมแนวปะทะ รอการ breach หรือว่าระเบิดประตูนะครับ ผมต้องลงไปข้างล่าง มันขับยากเหลือเกินเดี๋ยวนะ โอเค
می‌دونی چند وقت دیگه باید اینجا باشیم؟
ปรับตัว แป๊บ
امیدوارم خیلی زود تموم شه. من به زنم گفتم واسه شام میرم خونه.
แล้วมันรถเราพลางโดรนเราพลางตาด้วยครับดูดิ
امیدوارم این مأموریت تموم شه.
หายตัวมาด้วยนะโคตรเท่โอ้โหโคตรเยอะ
کلی کار دیگه دارم که باید انجام بدم.
โคตร เท่และโคตรเยอะ
Add four hostile.
هنوز نیومده می‌پرسی کی کارمون تموم میشه؟
ระวังหน่อย อ๋อฮะ ระเบิด sonic pulse นะครับเป็นระเบิดแรงดัน อะเฮือ ลุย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 ไป หวัดดี ศัตรูอยู่ตรงกลางห้อง อันนั้นจับเป็นแต่ผมยิงตายเรียบร้อย What the <laughs> ตัดมาตรงนี้เลยเอาใหม่ครับเราจะจับเป็นคน ทางขวาสุดของเรางั้นไหลซ้าย เคลียร์ เคลียร์ไหม อย่า ไม่เคลียร์ก็ต้องเคลียร์แล้ว มันนี่เลย
دیگه باید اینجا باشیم؟
Oh, wait, kid, careful, man.
เฮ้ยระวังสิไอ้
We might need him.
หนูเราอาจต้องการตัว เขานะ
من به زنم گفتم واسه شام میرم خونه.
Overlord, gonna need you to trace a signal.
Overlord ตามสัญญาณให้หน่อยสิ
Copy, Hunter.
รับทราบฮันเตอร์ส่งมาเลย
Punch it to us. You got it.
ได้ยัง ตามสัญญาณครับแกะรอยนะ
Satellites locking in now.
ดาวเทียม กำลังล็อก
All right, we're gonna move back up to roof level.
โอเค เราจะเดินทางขึ้นหลังคา
Roger. Keep the line open.
รับทราบ
We're triangulating.
ตั้งแนวไว้
Stand by.
เรากำลังหาขอบให้อยู่ตี scope นะครับ triangle ตีมุมให้ อยู่ในระยะไหน จ้าเอ
Okay, we've got a fix on the dealer.
โอเคเจอเป้าหมายผู้ซื้อแล้ว
On the move?
ต้องไปเลยไหม
Negative. We've got some complications.
อย่าพึ่ง มีความซับซ้อนก่อนเกิด อยู่
Traffic's got the vehicle boxed in on all sides.
จราจร
You'll have to go to him.
ตีกรอบทุกหัวมุมนายต้อง พยายาม
Tough to keep it low profile if we're out in the street, sir.
ฝ่าไป ถ้าอยู่บนถนนเราจะ
Stakes just went up.
ทำให้เป็นเรื่องเงียบได้ ยากนะ
Pakistani forces are closing in on the area.
ความเสี่ยงเกิดขึ้นแล้ว กองทัพปากีสถานอยู่ใน
They've already locked down two of the major routes.
พื้นที่ พวกมันล็อกดาวน์พื้นที่ตรงนั้นไว้ 2 เส้นทาง
Looks like they're making a play for both parties.
ดูเหมือนว่ามันอยากจะมาเล่นทั้ง2 ปาร์ตี้เลย
That wasn't the deal.
นั่นไม่ใช่ ข้อตกลงของเรานี่
Guess they're making a new one.
เหมือนมันสร้างข้อตกลงใหม่แล้ว เวน
It's just got real messy, gentlemen.
เรื่องเพิ่งเริ่ม ขึ้นไอ้เพื่อน
Think we can trade the buyer for the seller?
เราเทรดผู้ซื้อกับผู้ขาย ได้ไหม
Not an option, Hunter.
ไม่ใช่ทางเลือกฮันเตอร์
Dealer's the big catch. If they get him, the Pakistanis won't let us near him.
ผู้ซื้อสำคัญกว่า ถ้า มันเล่นเขาเมื่อไหร่ปากีสถาน
And if he gets away, we may never track him down again.
ไม่ปล่อยไว้แน่แล้วถ้ามันหนี ไปได้เราก็ไม่มีทางตามรอยเขาได้อีก
We'll get him, sir.
เราจะถึงตัวเขาครับ
What do we do about the Pakistani forces?
แล้วกองทัพ ปากีสถานเป็น ไงบ้าง
We'll bring you in from the opposite direction. That'll let the Pakistanis push the target your way and avoid any accidental engagements.
มันจะเข้ามาจาก ทางตรงกันข้าม จะทำให้พวก ปากีสถาน ไล่เป้าหมายของท่านให้ออก จากพื้นที่อุบัติเหตุ
Let me make that clear. You are not to engage the Pakistani forces.
พูดให้ชัดเจน นายห้ามปะทะกับกองทัพปากีสถานเด็ดขาด What?
They gonna show us the same courtesy, sir?
พวกเขาจะทำแบบ เดียวกันกับเราหรือเปล่าครับ
As long as they don't see you.
ขอแค่มันไม่เห็นนายแล้วกัน The fuck
What's the ETA on the bird?
ฮอจะถึงเมื่อไหร่ อะ
She's tracking in now.
กำลังตามรอยอยู่
It's pretty much worst case down there.
ข้างล่างนั่นแย่มาก
You're gonna have a lot of civilians in harm's way,
จะมีพลเรือน มาขวางทางอีกเยอะ
and multiple hostiles moving through traffic.
และศัตรูอีกมากมาย
Watch your targets and watch what's behind them.
ฝ่าสัตว์จราจรมาด้วย ระวังเป้าหมายและสิ่งที่อยู่ข้างหลังพวกมัน
Understood.
เข้าใจแล้วครับ
Marking the location for you.
กำลัง mark ตำแหน่งให้
Copy that. Hunter's on the way.
รับทราบ ฮันเตอร์กำลังไป
Just once I'd like something to go as planned.
อีกครั้งหนึ่งนะผมอยากให้ มันเป็นไปตามแผนนะ
Plan wasn't that great to begin with.
แผนมันไม่เคยดีตั้งแต่แรกแล้ว
Stay sharp, boys.
มีสติไว้หนู ถ้ามันเป็นไปตามแผน มันก็คงจะจบไปนานแล้วล่ะโอ้โห กลางถนนเลยครับ
All right, eyes up, gentlemen.
เอาละตั้งใจหน่อยนะท่านอะไรเราต้องตามหารถคันนั้นเนี่ย
Ready to find that car. Three. They all got his own.
เร็วเข้ารีบไป ฮึบ ระวังชาวบ้านโคตรเยอะ เคลียร์ให้ที ผมนี่ mark ให้เพื่อนยิงรัวๆอุ๊ย What the fuck is this ช่วยหน่อยเพื่อนยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยดูดิ โอ้ยังโหด ขอบใจ โอเคระวัง แต่เพื่อนก็เก็บให้หมดแล้วนะฮะ เหมือนจะมีป้อมปืนหรืออะไรสักอย่างหลังคาสไน อย่า เพื่อนร่วงเพื่อนร่วง ช่วยเพื่อนก่อนเฮ้ยหน้าเรา กระสุน ยาวอีบ้าหมดแม็กเลยหนึ่งคนหนึ่งแม็ก มาช่วยแล้ว ฮึบกด E ค้าง ลุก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  พร้อมนะ ไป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  หน้าเรา โดน บึ้มไปแล้วนะฮะหนึ่ง ไหลยาวครับผม ระวังศัตรู หลังรถ เรายิงทะลุได้ไหมอ่ะมีแค่ยิงรถให้ระเบิดใช่ไหม สภาพนี้ผมว่า เปลี่ยนระเบิดเซ็นเซอร์ไปเป็น flashbang ครับระเบิดแฟลชโยนไปแล้ว เคลียร์12 นาฬิกา เคลียร์หน้าเรา โดน หมอบหน่อย ไหลมาฮะเก็บสอง เป้าหมายร่วง ไหลต่อไปดันต่อไป หน้าเราโดนหนึ่งไปไหน เป้าหมายล่วง อุ้ยนั่นชาวบ้านเนี่ยป่ะ ระเบิดงั้นเหรออุ้ย ระวังหน่อยระวังหน่อย ผมไหลเมาไม่ได้โอเคเคลียร์ นี่มันอะไรเนี่ยเคลียร์ ซ้ายนาย โดน ข้างบน RPG ครับ วิ่งเพลินลืมดูโดน กระสุนเหลือ100 กว่านัดเยอะอยู่ครับ ไป คุ้มกันด้วย ระวังหลังคา โดนทางซ้ายนาย เกรนาดระเบิด เอ้ย นั่นชาวบ้านโอเคนี่พวกมันเฮ้ย ระวังด้วย ไหนฝั่งนู้น บ้าไอ้ชาวบ้านตัดกระสุน เฮ้ย ระวังครับ โดน ฮึบ ฉันล่วงอยู่ข้างหลังอะช่วยหน่อยเพื่อนล่วงครับ ยิงขา <laughs> เฮ้ยช่วยเพื่อนก่อนอยู่ไหนวะ มาช่วยฉันก่อนซิ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้บ้าเอ้ยล่วงตอนไหนเนี่ย โหล่วงสักไกลเลย กำลังไป ทันไหมวะ ต้องทานอะไรเปปเปอร์ ให้ตายสิ มาเร็วฉันมาแล้ว นายต้องรีบไป ฮึบ แม่ แล้วเพื่อนคนอื่นคือแบบไม่ช่วยเลยอ่ะ วิ่งฝ่ากับเรายาวๆ โอเคไปครับ ยังดีอยู่ ทางขวากล่องกระสุน รีเสบียง เข้า cover ไว้ เราต้องรีบไปที่รถคันนั้นนะเร็วเข้า เคลียร์พื้นที่ด้วย มันรีบไม่ได้นะสิพยายามอยู่ อย่า หลังรถ โดน ปืนป้อมปืน นี่แหละครับน่ากลัวละเมื่อกี้ผมน่าจะโดนเจ้านี่แหละเคลียร์ เฮ้ย อย่า mark ศัตรู ด้วยปุ่ม Q นะครับคนที่ยิงสกัดเรา ฝากหน่อยเพื่อน ฮึบ ขวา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  อ้าวฉันโดนยิง เติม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  หา cover ไว้แต่มันยิงสกัดเราไว้ไหนบ้ากดฉันเหรอแต่เราไม่มีระเบิดมือว่ะ เรามีแต่แฟลช ต้องฝากเพื่อนแล้วแหละ ไม่ก็ยิงซ้ำจนกว่าจะระเบิด หน้านาย อย่า สวย รีบไปที่รถเคลียร์ HVT ไปเคลียร์เป้าหมาย HVT คือ High Value Target เนาะหรือว่าเป้าหมายสำคัญนะครับ
All right, Ghost, we're secure.
กล่องอาวุธเอาไว้เคลียร์ของรีเสบียง ผมว่าปืนเนี่ยกำลังดีเลย แต่อยากเปลี่ยนเป็นระเบิดมือแฮะแต่ไม่ทันแล้วไม่เป็นไร ไหน คันนี้สินะ โถ่เป้าหมายหนีไปแล้ว
Overlord, Hunter,
Overlord Hunter
you got a read on the HVT?
เจอเป้าหมายยังอ่ะ
That a cell?
นั่นสัญญาณโทรศัพท์ระเบิดลอกไปลบลบลบ เวนเฮ้ยกับดัก Shit Hunter นี่ Overlord ได้ยินไหม Hunter นี่ Overlord พูดได้ยินหรือเปล่า ตอบด้วย Hunter เวนเอ้ย หลับเพลินเลยโทษที
Overlord,
Overlord
Hunter is intact.
Hunter ยังอยู่ครบ
What happened?
เกิดอะไรขึ้น
Dealer's car must have been rigged to blow.
รถคันนั้นน่าจะระเบิดตัวเองเป้าหมายล่ะ
The dealer secured a new vehicle and is on the move.
เป้าหมายหารถคันใหม่ ได้แล้วกำลังเคลื่อนไหว
You'll have to track him from the air. We've got choppers inbound to pick you up.
พวกนายต้องรีบ ตามรอยเขาจากทางอากาศ
Move to the rally.
เรามีฮอเตรียมรับนายไว้เตรียมรวมพลล่ะรับทราบกำลังไป
Copy. On the way.
ภาคพื้นใช้ไม่ได้แล้วครับ
Go, go!
ไปไป ต้องใช้ภาคอากาศแล้ว
Move it, people!
เร็วหน่อยทุกคน
We've got it! Come on!
เราทำได้นะเร็ว ไปได้
We've got positive ID on the dealer.
เรายืนยันตัวตน เป้าหมายได้นางเป็นคนรัสเซีย
She's Russian, Katya Prigova.
คาทราเคียวา
Oh, it's a chick?
เฮ้ย ไก่อ่อนผู้หญิงเหรอ
No, I feel kind of bad for calling her a bitch.
แบบนี้ก็เรียกนางว่า อีตัวแสบได้ดิ
We're working connections to see what we can find, but we've already got enough to be worried.
เรากำลังหาจุด เชื่อมต่ออยู่ แต่เรารู้ มามากพอว่าต้องเป็นห่วงแล้ว
Early reports have her linked to an international import-export corporation with known ties to criminal elements.
รายงานก่อนหน้ามีจุดเชื่อมต่อเกี่ยวกับการขน ย้ายของนานาชาติ ให้ความร่วมมือกับ อุปกรณ์ ทางอาชญากรรม
These people are very good at making things disappear.
คนพวกนี้ทำได้ดีเรื่องการหายตัวไป
Weapons, money,
อาวุธเงินผู้คน
people. If she goes to ground, we're gonna have a hell of a time digging her back up again.
หากนางลงพื้นเมื่อไหร่ เราคงต้อง คุยนางกลับขึ้นมาใหม่อีกนาน เลย
DIA's involved and our boys at NSA have a file, but nothing's as good as a face-to-face.
DIA เกี่ยวข้องแน่และคนของเรา NSA อีก พอๆกัน เลยจะดีกว่าถ้า
We need her alive, gentlemen.
เราเจอมันแบบตัว เป็นๆและจับนางได้แบบเป็นๆและ
Better tell that to the neighbors.
It's a hornet's nest down there.
ดีกับคนพื้น บ้านด้วยครับ
Looks like everybody with a gun's coming out to play.
มันเหมือน แหย่รังแตนเลย นะเหมือนว่าทุกคนนั้นจะต้อง เจอกับมือ
You'll have to deal with them before you stop her.
โหมหากระสุนปืนนะครับ
And you will stop her.
และพวกนายต้องหยุดเธอให้ได้
Our birds don't have the range to chase her into Afghanistan.
ฮอ เราไม่มีระยะที่สามารถตามล่านาง ในอัฟกานิสถาน
If she makes the border, she's as good as gone.
ไหว หากนางถึงขอบชายแดน เมื่อไหร่
That's a roger, Overlord.
นางเ ป็นอิสระแน่
We're on it.
รับทราบครับเราจัดการให้ เบสแบม
Here we go!
ว้าวอยู่บนฮอ และถือ MG แบบว่าเป้งๆครับ ไหนวะ ขอบใจที่ยังสแกนได้อยู่ศัตรูทางซ้าย กราดให้เรียบ เอ้ย เอาวะ เราทำได้นะแค่อย่าตื่นก็พอ มีสติไว้อย่า อย่างนี้ เช็คการยิงหน่อยนั่นพลเรือน sorry ฮะฝุ่นฟุ้งสักขนาดนี้ RPG ระวัง เราทำได้ไปลูก บ้าเอ้ย
We've got a visual on her vehicle.
เราเจอเป้าหมายแล้ว
On the escort vehicle.
โอเคโฟกัสไปที่เป้าหมาย และอย่ายิงเป้าหมายหลักขอย้ำอย่ายิงเป้าหมายหลักเยอะๆๆๆกี่ลั่นไปประมาณ <laughs> ทำอะไรสักอย่างสิว่าก่อนที่มันจะเป่าเรา โอ้ come on man เพราะเราต้องจับเป็นนะครับ อ๋อ
Hostile chopper inbound!
หอศัตรูเข้ามาแล้ว ยิงสิครับรออะไร
We're losing it!
เรากำลังเสียสมดุล ไปไป โอ้ควันดำแล้วเพื่อนได้เวลาล่วง bye bye อย่างนี้ ยิงดันมันไว้ นี่กดดันไว้ครับ อย่างถึก
We got this!
เราทำได้เว้ย สวย
All right,
เอาละเราเล่นมันได้แล้ว
Put a bird down across the road. Let's see if she can drive through that.
เอาฮอข้ามไปที่ ถนนไปดูซิว่านางขับผ่านถึงไหนแล้ว รีบปล่อยเราเข้าตามนางให้ทัน เอาวะ
Come on!
เอาเลยขวางไว้ เรายิงเยอะไม่ได้ครับต้องหยุดนางให้ได้ สวย ไม่ตายนะ ผมไม่กล้ายิงเยอะนะ โอเค เอาวะ ผมไม่อยากเชื่อว่านี่เกมเก่าเดือดจัด สวยครับ ไป
We got it boxed in.
เราล้อมนางไว้แล้วเคลียร์พื้นที่
He's down.
เราต้องเคลียร์พื้นที่จริงๆครับรั้งที่นี่ไว้สินะ มันเจอศพ เปิดฉากยิง ผมยังหามันไม่เจอเลย กำลังสอง ว้าว12 นาฬิกา12ไหนหน้าเราเนี่ย
He's down.
รถ อ๋อ อะไรวะเนี่ย
Watch it. You're about to get spotted.
เอาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเครอไว้รอไว้ฝุ่นมันเยอะน่ะ สแกน เซ็นเซอร์ครับไม่ค่อยได้ใช้เลย อ่าฮะ กราดยิงโคราช เว้ยเลย คันซ้ายคันซ้ายคันซ้าย กราดไปก่อน ไม่รู้อะ อุ้ยอย่าตัดกระสุนเพื่อน มันพยายามจะล้อมเราแล้วมันก็จะ ลงจากหลายๆฝั่ง อย่าพานะศัตรู ใช่เซ็นเซอร์ ไม่ใช่โดรนสิฮัลโหล สวย อย่า วะ ระวังเพื่อน โถ่ย9 นาฬิกา ไปสิวะ ทางซ้ายก็มา ทางขวาก็มา บ้าไปแล้ว คามอนโผล่หัวอย่า มันร่วงเลย เราเคลียร์ ไปเคลียร์เป้าหมาย ยังอยู่สินะ ต้องอยู่แหละ <laughs> ออกมาเลย เจอเธอแล้ว เธอยังอยู่แค่หมดสติ Overlord Hunter เป้าหมายปลอดภัย
Roger, Hunter.
รับทราบ Hunter นำตัวเธอเข้ามา แม่ เฮ้ย ดูคะแนนสิครับ 96 ถึง 100 ว่ะ โอ้โห